ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม identityv นะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวประดับแจกฟรีนะ ได้ข่าวว่าประดับแจกฟรีมันเลิศนะคะ เราก็จะไปดูกันในเกมนะคะว่าเอฟเฟกต์มันจะเลิศยังไง แบบเห็นคร่าวๆมาเหมือนจะมีเอฟเฟกต์เกือบทุกไอเทมปะหรือว่าฉันไม่รู้เหมือนกันนะคะ เราต้องไปดูกันในเกมนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปทดสอบให้ดูในแมตช์สร้างห้องนะคะว่าไอเทมไหนมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่านะคะว่ามันจะมีโอกาสได้ใช้เอฟเฟกต์ไหม <laughs> ค่ะมันเป็นประดับอันนี้นะคะทุกคนนี่นะคะมันเป็นประดับเก็บเปลือกหอยอยู่ตรงตูดนี่นะคะมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะเป็นหอยเป็นประดับซัมเมอร์แจกฟรีปีนี้นะคะก็อย่าลืมไปเล่นแล้วก็แลกแล้วก็รับกันมานะคะเก๋ๆเลยนะคะเราไปดูกันดีกว่านะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่าไปดูกันเลย มาจ้ามากับลักกี้กายอุ๊ยอีน่าการเล่นลักกี้กายมาโชว์มา test อันนี้หรือเปล่าประดับหรือเปล่าอุ๊ยไม่เปลี่ยนน้องไม่เปลี่ยนหญิงจริงๆเหรอคะกล่องบนโลกนี้ไม่ได้มีแบบทุกที่ทุกเวลานะคะถ้าเรามาเล่นลักกี้กายหวังว่ากล่องมันจะไม่หมด map นะคะลูก2ตัวเนี่ย มาแล้วกับโบสถ์สี่ชั้นโอ้ my god ห้องวีอยู่นี่ปะ ไม่อยู่นะคะแต่มีกล่องอยู่ข้างหน้านะคะเราไปเปิดกล่องก่อนดีกว่า เพื่อความจะโล่งใจนะคะ เราอยากได้หุ่นอะแบบลักกี้กายใส่หุ่นคือดูอุ๊ยเอฟเฟกต์นะคะนี่นะคะก็จะมีคลื่นน้ำออกมาจากกล่องอุ๊ยแต่หัวใจเต้น เดี๋ยวนะ อุ๊ยยาย โอ้ my god ยายมองไม่เห็นฉันละสิ กลับมาไหมคุณยาย มันไปไล่อีนู่นละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเป็นลักกี้กายใส่หุ่นนะคะ นี่ปั่นไปนะคะปั่นจากนี้เดี๋ยวค่อยอัญเชิญหุ่นออกมาเนาะ เผื่อกันช็อตเผื่อกันใจ อัญเชิญเลยนี่ตอนใช้ ไอเทมมันก็จะมีน้ำวนๆอยู่เอวเก๋มาก feel แบบเก๋ๆนะคะเหมือนวันนี้เรามารีวิว mechanic เลยแต่ที่จริงไม่ใช่นะคะเป็นเอฟเฟกต์ประดับของ น้องรักกี้กายนะคะ เครื่องเสร็จแล้วช่ำๆมงๆเครื่องไวเวอร์ เครื่อง83นะคะตรงนี้เครื่องหุ่นเดิมเรา เตรียมแล้วเตรียมเครื่องเข้ารหัสแล้วยังไม่มีคนนั่งเลยอ่ะ เก๋เกินอ่ะ เตรียมเครื่องเข้ารหัสแล้ว ยังไงคุณยาย จะได้ตีใครไหม สุดเลยเหรอ ว้าย แล้วกูสุดจังเพื่อนกดตั้งใจถอดรหัสอุ๊ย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  ว้ายแล้วภูล่ามาอยู่กับฉันอีบ้า ว้าย ใช้เอฟเฟกต์นะคะใช้เอฟเฟกต์ ว้ายแล้วอะไรอ่ะ ฮูล่าอยู่ใกล้ๆฉัน แรงมาก ว้าย
Hello.
มันสร้างบ้านออกมา โอ้ยกดเกาะให้หน่อย โว้ยรถเกิน รถโกน่าฉ่ำปงฉ่ำปังเป็นไงคะรักกี้กายของฉันตึงมากตึงท้ายเกมแล้วก็ตึงปั่นเครื่องนะคะสายหุ่นคือล้นสุดเอาไปเลยเพื่อนไรไรไร ลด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 นี่แหละชนะแบบลอสสี่แบบโอ้ยเก๋เวอร์คือเหมือนตัวประกอบเลยค่ะตายเนี้ย <laughs> เหมือนปั่นแล้วโดนไล่ท้ายเกมอ่ะนึกว่าจะตายห่าแล้วมาค่ะทุกคนคือแบบ คือเราจะมารีวิวเอฟเฟกต์ต่างๆนานานะคะทุกคนก็ใน gameplay มันก็ไม่ค่อยเห็นอะไรเนาะค่ะทุกคน นะคะค่ะเริ่มที่เอฟเฟกต์ยืนขอพรเห็นไหมพอเรายืนขอพรนะคะก็จะมีหอยพะแงบพะแงบออกมาจากพื้นนะคะทุกคนเห็นป้านี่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 มันจะมีคลื่นน้ำและหอยพะแงบพะแงบออกมานะคะและพอเวลาเราหาของ ปึ้ง มันก็จะมีคลื่นน้ำและแมงกะพรุนออกมาคือเก๋มาก นะคะทุกคนนี่เก๋มากเก๋มากและตอนใช้ไอเทมนี่ เห็นไหมเรา dash ใช่ไหม เรา dash ปึ้ง มันก็จะมีเอฟเฟกต์แบบมันจะมีเอฟเฟกต์แบบ คลื่นน้ำวนหมุนๆรอบตัวใช้ไอเทมอะไรก็ นี่เห็นไหมมันใช้ไอเทมแล้วมันก็จะมีแบบเอฟเฟกต์รอบตัวนะคะเดี๋ยวลองเปลี่ยนไอเทมอื่นให้ดูนี่น้ำหอมใช่ไหมนี่พอขอพรเสร็จนะคะมันก็จะมี เมื่อกี้เป็นแบบเกลียวๆขึ้นเนาะเป็นแบบคลื่นน้ำเกลียวๆแบบ หมุนรอบๆตัวนะคะนี่เป็นการขอพรจากกล่องติดตัวนะคะถ้าขอพรเสร็จก็จะเป็นแบบนั้นเนาะนี่สีน้ำหอมก็เป็นเหมือนกันเห็นไหม กดกลับเห็นไหม สีน้ำหอมกดกลับใช้ปลอกแขนก็เป็นเอฟเฟกต์เดียวนะคะเอฟเฟกต์เดียวกันหมดเลยนี่ เห็นปะ น้ำหอมก็เหมือนกันเอฟเฟกต์เดียวกันหมดเลยเดี๋ยวลอง test อันอื่นให้ดูนะคะอย่างเช่นไม้กระทานะคะทุกคนนี่หายตัว ก็มีเอฟเฟกต์เหมือนกัน เอฟเฟกต์แบบคลื่นน้ำเหมือน เป็นแบบเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้ทุกอันทุกไอเทมนะคะ ตอนแรกนึกว่าแบบมันจะแบบเป็นไอเทมแยกเนาะถ้าเป็นไอเทมแยกอันนั้นก็เป็นประดับทองไปเถอะค่ะทุกคนที่ ไม่งั้นก็ SS ไปเลยถ้าประดับแยกขนาดนั้นอะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเก๋เก๋ดีเนาะแบบเอฟเฟกต์ คือเลิศเลยเลิศเลยอ่ะเป็นของแจกที่คุ้มค่านะคะอย่าลืมไปทำกันนะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะมารีวิวให้ดูนะคะเดี๋ยวก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนไปแล้วนะคะทุกคนนี่โชว์เอฟเฟกต์โชว์เอฟเฟกต์โชว์เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์เดียวกันหมดเลยโอ้ยฉันคาดหวังมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยฉัน <laughs> นะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย